อ่ะสวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับเอาขึ้นว่าไปร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเนาะฝนวันนี้เนาะนะครับ น้ำเริ่มส่งตัวแล้วแล้วก็ค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆนะครับเริ่มเห็นตาฟังเห็นหยังแล้วนะครับ หลังจากที่ท่วมมา อ่าสองสามเดือนเนาะช่วงตลอดหน้าฝนนะครับ <coughs> อ่ะ เดี๋ยวพาพี่น้องเลาะเบิ้งหัวเบิ้งสวนเจ้าน้อยกล้วยนะครับกล้วยอ้อยซอยปีเป็นจังไดนะครับ หลังจากเขาได้ใส่ปุ๋ยไปพี่น้องนะครับไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยน้ำนะครับ ปุ๋ยน้ำปุ๋ยหมักนะครับ ใส่เข้าไป การตอบสนองของพืชผัก ก็อยู่ในเกณฑ์ดีนะครับพี่น้องนะครับ จากดิน ที่เป็นดินใน ขี้ดินดากดินก้นสะก้นบ่อนะครับ เมื่อได้รับการปรับปรุง ด้วยอินทรีย์วัตถุด้วยปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกมาอยู่ตลอดนะครับก็เฮ็ดให้ผลเออก็ส่งผลให้ดินนั่นกลายเป็นดิน ที่เหมาะแก่การเจริญเติบโตของพืชผักนะครับเนี่ย นะครับต้นที่บ่เคยติดหมากติดผลจังเทื่อก็เริ่มติดหมากติดผลให้เห็นแล้วนะครับ ละมุดนะครับ แต่ที่ชัดเจนที่สุดก็คือพริกนะครับพี่น้องดกตลอดฤดูฝนเลยดกอยู่ตลอดนะครับ นะครับ เก็บกินไปแล้วก็ขึ้นมาจังซี่ตลอดนะครับพี่น้อง นะครับ เก็บกินก็ขึ้นมาให้เห็นอยู่จังซี่ตลอดนะครับสำหรับพริกนะครับ อาจจะเป็นพริกพันธุ์พื้นเมืองแน่พวกคนว่าโอ้ยพันธุ์พื้นบ้านมันก็ดกเสียละอ่ะพื้นหนังกระยานะครับพี่น้อง แต่ว่าขอให้มันติดหมากติดผลให้ได้อยู่ได้กินอยู่ตลอดก็ถือว่าดีแล้วเนาะจะพันธุ์ใดก็ได้นะครับ ขึ้นไปทั้งพี่สูงกันไปหน่อยก็เป็นกล้วยไปนี่นะครับ อืมขอรอแค่แรกกล้วยเขาก็ได้ <laughs> นี่อ่ะบ่เป็นหยังเนาะนะครับ เนื่องจากว่า มัน <coughs> หลายอันซับปนคนเล่กันพี่น้องนะครับก็อาจจะ ให้หมากให้ผลบ่เต็มที่ แต่ว่าก็ติดหมากติดผลทุกอันเนาะนะ โดยเฉพาะละมุดต้นนี้นะครับ บ้านเขากินจนข้านนะเพิ่นนี่หาก็ติดหมากอ่ะ นี่ต้นน้อยๆเตี้ยๆนี่นะครับนี่นี่หมาก มีหมากให้เห็นแล้วนะครับ อันเดี๋ยวไปเลาะเบิ่งอีกพี่น้อง แต่ว่าที่ชัดเจนนี่คือหมากพริกบ่ตัวมาเบิ่งยามไหนงามยามนั้น อยู่ทรงนี่ตลอดคนละคนว่าบ่กินบ่ท่านกินพี่น้องนะครับ เก็บ เก็บฝากพี่ฝากน้องผู้ใดมากก็ขอพริกนี่ได้ก็สุกมาพี่รถนะครับ แต่เนื่องจากว่าได้ปุ๋ยดีนะครับ การปรับปรุงดินดี เฮ็ดให้ออกหมากติดหมากติดผล ติดหน่วยอยู่ตลอดเนาะพี่น้องเนาะนะครับ นี่จังสีพี่น้องนะครับนี่ นี่ <coughs> อันนี้มาปล่อยให้ดกข้าวโพดพี่น้องจนหมูเอเลด พูดนะหนักมากนะครับ เป็นฝรั่งกิมจูนะครับ ปล่อยให้ดกเกินไปนะครับ ซีมันจะหน่วยนู้นเป็นไง ที่จริงกับบ่ท่านแก้ไปได้ดอกนะครับ อ่ะหน่วยมันดกหลายเลยเฮ็ดให้น้อยๆนี่นี่นี่ รสชาติเป็นยังไง แมนสม <laughs> พูดน่ะ ล่มเลย ประกอบกับฝนเลงโพดเนาะ นะฮะ ดินล้มก็เลยล่มนะครับใส่ปุ๋ยมาปุ๋ยของอะไร ดินซุยเกินไป <laughs> จากอะไรเป็นอะไรพี่น้องเลย อันนี้ เป็นพุทราพันธุ์ใหญ่ เป็นหมากให้เห็นบ่ล่ะปีนี้ เห็นหมากเดียว <laughs> เนี่ยมันงำกันผู้มันเดียวมาแต่พุ่น พุ่นเงาอยู่พุ่นเงาจุดจุดออกมาเลย ละหมดเด้ข้างในเป็นยังไง บริเขามาเบิ่งเลย นี่ในแก้วว่านกมาลอยกินมาสัน นะครับมันงำกันค่างำเขานะครับ แสงบ่ค่อยให้ก็หมากผลก็เลยบ่เท่าไหร่บัด เดี๋ยวเขาจะได้ตัดแจงค่านี่ออกก่อนเนาะ อืมมันหุ้งเลยครับ บ่ค่อยได้รับแดดรับแสง อ่ะ หวานซักมดลูกยายแก้วก็เริ่มก้อยไปแล้วบัดนี้ อืม อ้าพี่น้อง บ่ทันสุกเนาะ อ่าจนงากอง พี่นะ เพื่อน้ำขี้ดินอยู่ฮะนี่ พี่พี่น้อง บ่ทันสุกแม่นบ่เลย อ่ะค่อนข้างจะหกกันหน่อย จะได้มาบูรณะดีๆกับข้องสิ บ่เป็นหยังแล้วที่บัดนี้ห้องเสียน จะเริ่มเติบโตดีนี่ ซับมันอยากเป็นหมากให้กินนี่ โอ้กล้วยหอม พี่น้องกล้วยหอมกล้วยหอม มันลอยเป็นหมากกันตัวนี้ อืมอืม โอ้บ่าวนี่ตัดหญ้าแปดเออเติด ดกคักพี่น้อง ปาดเป็นปุ่มเป็นปุ่มอยู่ฮะนี่ พี่ไหนพี่น้อง พี่โอ้ เป็นงากล้องของน้อง ตัวเฟื่อยน้ำขี้ดินห้อย ได้ปุ๋ยดีว่างนี่เนาะนะครับ เอาคลิปนี้เท่านี้ก่อนพี่น้องนะครับคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่พี่น้องฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจครับขวัญใจ ชาวทุ่งพี่น้องเด้อ นะครับไปหาสาระดีๆมาฝากพี่ฝากน้องเมื่อนี้ มาเลาะบนหัวลงสวนหลังจากฝน เบิดไปแล้วนะครับ เป็นจังไดแห้งบ่ดินเด้ปรับปรุงอยู่มาตลอดดีบ่ครับ ตามที่เห็นในคลิปนะพี่น้องเนาะสำหรับการให้มากให้ผลก็สมควรนะครับก็สมควร แก่การดูแลแก่การปรับปรุงนะครับ เอาคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องสวัสดีครับผม